สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ SEEYAVIPER Channel คลิปนี้ก็อยู่กับ F16 Fighting Falcon เหมือนเดิมนะครับโดยที่ผมจะพาเพื่อนๆมาดู missile นะฮะที่ใช้กับ F16 เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเป็นรุ่น AIM-120 AMRAAM นะครับ จะมีAMRAAM ก็จะมีอยู่ 2 รุ่นนะฮะ ก็คือรุ่น B กับรุ่น C ที่ใช้กับ F16 นะครับ โอเคมาดูสเปคคร่าวๆของรุ่น B ก่อน รุ่น B ก็จะน้ำหนักของ missile นะครับก็จะ 150 กิโลนะฮะ ความยาวก็จะ 3.66 เมตรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมี speed นะฮะจะยิงได้สูงสุดถึง 4 มัคนะตรงนี้ก็จะเป็น G limit ก็จะเกี่ยวกับ Box Maneuver ของมันนะฮะ แล้วก็ระยะยิงในสเปคเขาจะบอกว่า 55 กิโล ต่อไปก็จะเป็นรุ่น C นะครับ รุ่น C ก็จะน้ำหนัก 150 กิโลนะฮะ ยาว 3.66 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ speed 4 มัคครับ G limit ที่ 40 นะครับ แล้วก็ระยะยิงก็จะที่ 70 กิโลนะครับ ก็จะใช้กับ F16 ทั้ง 2 ตัวเลยครับ ทั้ง B แล้วก็ C นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันยิงได้ตามนี้ไหมผมก็จะพยายาม set Element ให้สามารถยิงได้ไกลที่สุดครับ โอเคครับ ไปชมกันเลย ก็คือว่าผมจะสร้าง mission ขึ้นมาแบบว่ามีฝั่งเราหนึ่งลำแล้วก็ฝั่งเขาหนึ่งลำนะครับ ฝั่งเขาก็จะเป็นมิก21เจ้าเดิมนะครับ เอามาล่อเป้าของรัสเซียไม่มีเดี๋ยวหาประเทศผู้โชคร้ายกัน มิก21 bis นะฮะโอเค ก็โดยจะให้เขามุ่งหน้ามาทางมาหาเรานะครับ เราก็เพื่อที่จะลอง test ว่าระยะไกลที่สุดของ missile มันจะประมาณไหนนะครับ โดนไม่โดนไม่รู้ โอเค ไปดูกันเลย โอเคครับ มาอยู่ในเกม ก็คือเดี๋ยวจะให้ เครื่องของเขาพอเข้าระยะยิงล็อกเป้าได้ เข้าระยะยิงก็จะ ยิงออกไปเลยนะครับ โดยที่ ไม่ต้องรอให้เข้ามาใกล้นะครับ โอเคครับ เลือกเป็น Air to Air แล้วก็จะเป็น A 120 AMRAAM เป็นรุ่น B นะครับ ผมก็จะบินอยู่ที่ประมาณ 26,000 ฟุตนั่นเอง นี่ครับ จะเห็นเขามา อยู่ในจอเรดาร์ของเรา ตอนนี้ที่เจอนี่จะเป็นเจอจาก AWACS นะฮะ ตอนนี้เขาก็อยู่ไกลประมาณ 90 ไมล์ เดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วให้เร็วที่สุด เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ได้พกอะไรไม่พกน้ำมันมาแค่ถังเดียว จะพยายามจัด element ให้สามารถยิง มิสไซล์ AMRAAM B ได้ไกลที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าระยะล็อกเป้าเราก็จะยิงเลย ตอนนี้ยังล็อกเป้าไม่ได้ครับ เราก็บินเร็วอยู่ที่ประมาณ 1.4 มัคนะ ตอนนี้เดี๋ยวรอศัตรูเข้าเป้า ถ้าหากว่าไปรบในเกมจริงๆนี่ผมไม่ค่อยเอารุ่น B ไปเพราะว่ามันไม่ค่อยแม่นนั่นเอง ศัตรูหลบได้ค่อนข้างง่ายครับ ตอนนี้ศัตรูอยู่ที่ระยะ ประมาณ 65 ไมล์ ตอนนี้เข้ามาที่ 49 แล้วเราสามารถล็อกเป้าได้แล้วครับ ล็อกเป้าที่ โอเค ล็อกเป้าได้แล้ว เดี๋ยวเราเข้าระยะยิง ตอนนี้อยู่ที่ 30 ไมล์ 29 ไมล์แล้ว เนี่ยใกล้จะเข้าระยะยิง เข้าระยะยิงครับ โอเค ไปแล้วครับ 120 แอมป์ เราตามไปดูเลย เนี่ยศัตรูอยู่ข้างล่าง โดนไหมครับ ยิงไปดักข้างหน้าแล้วครับ โดนครับ โดนร่วงเต็มๆเลย โอเค AIM 120B ก็เรียบร้อยดีครับ เดี๋ยวไปชม C กันเลย โอเคครับ รอบนี้เราก็มาอยู่กับรุ่น AIM 120C นะครับ ก็จะติดอยู่ที่ปลายปีกทั้งสองข้าง โอเค รอบนี้เราก็จะมาลองยิงดูนะครับว่า AIM 120C เนี่ย มันจะยิงได้ระยะไกลแค่ไหนนะครับ โดยที่จะเลือกเป็น Air to Air Mode ตอนนี้เราเห็นเป้าแล้วครับ ที่เป็น MiG 21 Bis นะครับ ก็จะเป็นผู้โชคร้ายในวันนี้ เดี๋ยวเราให้เข้าระยะของ AM120 ก็จะซันโวไปเลย แต่ที่ไม่ต้องรอให้เขามาใกล้นะครับ เราจะ พยายามดูว่า ระยะไกลที่สุดของมันเนี่ยจะยิงอยู่ที่ประมาณกี่ไมล์ เดี๋ยวผมเอาไปแปลงเป็นกิโลให้ดูว่าจะตรงกับ Data Sheet ไหม เดี๋ยวขอบินขึ้นไปสูงอีกนิดนึง ตอนนี้ศัตรูอยู่ข้างหน้าครับประมาณ 77 ไมล์ ที่เห็นก็จะเป็นเรดาร์ของ AWACS เรดาร์ของเรานั้นยังไม่เจอครับ ถ้าเจอมันก็จะขึ้นเป็นสีขาวๆให้เราสามารถล็อกเป้าได้ด้วย ตอนนี้อยู่ไกลประมาณ 66 ไมล์ มาดูกันว่าจะ ยิงได้ไกลเหมือน Data Sheet หรือเปล่าฮะ ตอนนี้คือบินเร็วประมาณ 1.7 มัค ผมก็พยายามจะเร่งความเร็วของเครื่องบินให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะเป็นแรงต้นให้จรวดด้วย มิสไซล์เราก็จะออกไป เร็วแล้วก็ได้ไกลครับ ตอนนี้เราล็อกเป้าได้แล้วครับ ล็อกเป้าได้ที่ประมาณ 38 ไมล์ เดี๋ยวเราเข้าระยะเราก็จะยิง โอเคครับ เข้าระยะละ ที่ประมาณ 28 ไมล์ครับระยะยิง เราก็ตามไปดูเลย นี่ครับ AIM-120 แรม เขาบินหลบครับ เขาบินหลบ มิสไซล์ เมื่อกี้น่าจะปล่อยชาร์ป เพื่อหลอก เรียบร้อยครับ เข้าเป้า เดี๋ยวไปชมสรุปเลยว่า รุ่น B กับรุ่น C เป็นยังไงเดี๋ยวผมทำเป็นตารางเปรียบเทียบให้ดู โอเคครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็มาดูสรุปกันเลย ก็คือ AIM-120B นะครับ ก็จะล็อกเป้าได้ที่ 34 ไมล์หรือ 63 กิโลนั่นเอง ส่วน แล้วก็เราปล่อยที่ระยะ 24 ไมล์นะครับ ก็คือ 44 กิโล ส่วน รุ่น C ก็จะล็อกเป้าได้ที่ 39 ไมล์นะครับ แล้วก็หรือประมาณ 72 กิโล ส่วนปล่อยมิสไซล์ ก็จะที่ 28 ไมล์นะครับ หรือ 52 กิโลนั่นเอง ทางนี้ทางนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของเป้าด้วยครับ ถ้าหากว่าเป็นเครื่องบินรบมันก็จะออกแบบมาสำหรับ หลบเรดาร์ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นเครื่องบินโดยสารหรือเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีขนาดใหญ่มันก็จะสามารถ ล็อกเป้าหรือปล่อยมิสไซล์เนี่ยได้ไกลกว่านี้นะครับ โอเค อีกอย่างหนึ่งมันก็จะขึ้นอยู่กับ ลักษณะการบินหรือ ในแต่ละภูมิประเทศนั้นด้วยครับ ถ้าหากว่า เครื่องบิน เป้าหมายบินมาหาเรา เราก็จะสามารถปล่อยได้ไกลขึ้น เพราะว่ามิสไซล์เราไม่ต้องวิ่งไปไกลนะครับ เครื่องบินศัตรูวิ่งมาหาเราเอง แต่ถ้าเราตามท้ายเขา มิสไซล์เราก็ต้องวิ่งแข่งกับเขาอีก มันก็อาจจะทำให้ระยะ ที่ปล่อยเนี่ยสั้นลงนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ